สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมงานยิงปลาไม้ประดู่รางกลมนะครับ ตัวนี้เป็นชุดราคา 3,000 นะครับ เป็นพันท้ายไม้ประดู่นะครับทรงกำคอลูกซองนะครับ รางกลม ครับ ไกกล่องเซฟนกนะครับ ชุดหน้าเป็นปีกค้างคาวอลูมิเนียมนะครับ รางกลมรองรับลูกดอกได้ถึง 5 มิลนะครับ ตัวล็อกท่อเป็นสแตนเลสนะครับ ชุดนี้ราคา 3,000 นะครับ ใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับ แล้วก็จะมีชุด 2,500 นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชุด 2,500 มาให้ชมนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็นชุด 2,500 นะครับ จะเป็นทรงเดียวกันนะครับ เป็นงานไม้ประดู่เหมือนกันนะครับ แต่ชุดยิงนะครับ ระบบไกจะเป็นเหล็กนะครับ ใช้ดีเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันแค่วัสดุสแตนเลสกับเหล็กเท่านั้นนะครับ เป็นไกเซฟนกเหมือนกันนะครับ ส่วนชุดหน้าก็จะเป็นปีกค้างคาวนะครับ แต่จะเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ ความแข็งแรงเท่ากันนะครับ แล้วก็จะมีที่ล็อกกระบอกเอ็นเหมือนกันกับชุด 3,000 นะครับ ตอนแรกนะครับ แต่ว่าตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่ให้นะครับ เรายังไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาแค่ 2,500 นะครับ เดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็ เหมือนกันนะครับ เป็นงานไม้ประดู่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันแค่ ระบบไกเป็นเหล็กกับสแตนเลสนะครับ ส่วนไอ้ตัวล็อกท่อเนี่ยก็ใส่ให้เหมือนกันนะครับ แต่เรายังไม่ได้เจาะใส่นะครับตัวนั้น นะครับ การใช้งานก็ไม่แตกต่างกันครับ การใช้งานเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ความคงทนก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เหล็กกับสแตนเลสเนื้อไม่ต่างกันนะครับ แตกต่างกันแค่มันอาจจะ เป็นสนิมได้ในอนาคตนะครับ เราต้องหยอดน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นเหล็กนะครับ ต้องใช้น้ำมันหยอดบำรุงรักษามันบ่อยๆนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย มันอาจจะโดนน้ำโดนอะไรมันอาจจะขึ้นสนิมได้นะครับ เราก็หยอดน้ำมันไว้นะครับ ส่วนไอ้ตัวสแตนเลสมันก็จะไม่ขึ้นสนิมนะครับ แตกต่างกันแค่นี้นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับ ใครที่สนใจแบบไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ